ครับ ชื่อตีนะครับ จากวง Thada แล้วก็วงโยครับ
ผมชื่อ Thada นะครับ วงธนากรฟูลแบนด์ครับ แล้วก็วง Thada ครับ
ชื่อวง Thada นี่มาจากอะไรครับ
มาจากเดือนนั้นที่ตั้งวงกันอ่ะ เป็นเดือนตุลาพอดีครับ เป็นชื่อมงคลเดือนตุลาก็ไปนั่งหาคำว่า Thada ดูเงี้ย ก็เจอคำว่า
อ่า
Thada
อยากให้เล่าถึงการมาร่วมโปรเจกต์ครั้งนี้หน่อยนะ
โปรเจกต์นี้ก็เข้ามาร่วมจากการเชิญถูกเชิญชวนเนี่ยครับ จริงๆก็เห็นมาก่อนหน้าหน้านี้แล้ว รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับ ในการส่งเสริมให้คนกลับมาฟังเพลงที่เป็นของศิลปินในเชียงใหม่เองด้วยครับ
พี่พี่ Thada ชวนมาครับผม พี่พี่แกชวนมาว่าแบบ Thada ว่างมาเล่นด้วยกันไหมเนี่ยครับผมผมก็เลยตกลงกับพี่แกแล้วก็มาเล่นด้วยกันครับ ก็อยากให้ศิลปินหน้าใหม่ได้มีพื้นที่ในการแบบได้ออกมาเล่นดนตรีมากขึ้นอะไรครับผมได้มีแบบพี่ๆที่ทำดนตรีอยู่แล้วแบบมาช่วยแนะแนวในเรื่องของการทำเพลง ถ้ามีการแบบเหมือนรุ่นพี่สอนรุ่นน้องอะไรครับ น่าจะไปได้ไกลครับผม
อยากให้มี festival ระดับโลกมาจัดที่เชียงใหม่ครับ เหมือนเปรูโปที่พัทยาอะไรเงี้ย มีศิลปินระดับโลกมาเที่ยวเชียงใหม่ มาจับจ่ายซื้อของมากินเหล้าที่ร้านในเชียงใหม่อะไรเงี้ย แต่เป็นศิลปินระดับโลกนึกออกปะ
อืม
เจน่าจะเท่ดี เป็นหมุดหมายสำคัญในชีวิตผมเลยถ้ามีนะ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ